สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บฮุกอิดวันนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Fishing Gear นะครับผมอยู่กับคุณสกายนะครับสวัสดีครับคุณสกาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน่ารักครับ
คุณสกายนี่เป็นฝ่ายจัดซื้ออยู่บริษัทวีเกียรติ
ครับ
นะครับ
ครับ
วีเกียรติซึ่งวีเกียรติที่ก็มีเป็น แบรนด์หลักๆก็คือ Weebass
VBS ของยี่ห้อ ของบริษัทเองครับ
ของบริษัทเองนะครับ
ครับครับ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยก็แบบทำเหยื่ออยู่หลายอย่างอยู่แล้วมีผลิตภัณฑ์มากมายแม้กระทั่งคันรอกเหยื่อปลอม
ครับ
สายเอ็นสาย
ครับ
PE
ใช่ครับสาย PE ครับ
นะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องเหยื่อจิ๊ก
ครับ
นะครับวันนี้ทางวีเกียรติเอาเหยื่อจิ๊กเข้ามาแบรนด์นี่ชื่อแบรนด์นะฮะนี่นะฮะ
ครับ
นี่เลยครับ
ครับ
อาซาลิ
อาซาริครับครับ
อาซาลินะครับเอ๊ะชื่อนี้เป็นแบรนด์ของประเทศ
ครับ ประเทศไต้หวันครับแบรนด์ตัวนี้เป็นของประเทศไต้หวัน
อ๋อไต้หวันเหรอฮะ
ไต้หวันครับแต่ว่าผลิตในเวียดนามครับนั่นแหละครับ
อ๋อทำในเวียดนามนะครับดูสิครับเนี่ยนะครับดูนะครับอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะจะเราดูกันภายนอกนี่ก็
ครับใช่ ครับผม
พอที่จะรู้แล้วว่าเขาเรียกอะไรนะความพิถีพิถันของตัวเหยื่อเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ที่ทำออกมาเนี่ยนะแม้กระทั่งการแบบทำสีแล้วก็ฟลอย
ครับ อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
สีแล้วก็ฟอยล์ครับครับ
ครับเนี่ยเราคุยไปแกะไปสกาย
ครับครับครับ
นะครับความเป็นมาตัวนี้เหยื่ออาซาริแบรนด์นี้รู้สึกว่าเราเหมือนเราเคยได้ยินใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับผมซึ่งบริษัทเราก็เลยเอาเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่าย
อ๋อเป็น
ในประเทศไทยครับ
แต่ผู้เดียวเลย
ใช่ครับใช่ครับเป็นผู้เดียวครับ
นะครับตอนนี้ก็เท่ากับมาอยู่ในกลุ่มของวีเกียร์แล้ว
ใช่ครับอยู่ในของบริษัทวีเกียครับ
ครับผมนะฮะวันนี้เราจะมาคุยให้ฟังกันดีกว่าว่ามีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างมารีวิวให้ฟังกันนะฮะ
ครับ ครับ อ่าครับ
สกายแกะมารุ่นนั้นโอ้โหตัวนั้นนี่แบบเป็นเหยื่อทรงแบบ
ครับ ใช่ ทรงนี้ผมค่อนข้างชอบมากเลยครับเพราะว่า <laughs> มีสองสีครับในเหยื่อเดียวมีสองสีครับ
<laughs> สองสี อ๋อ
ถ้าเราดูจากฝั่งนี้จะเป็นสีแดงและดูจากฝั่งนี้จะเป็นสีเหลืองครับ
นี่ครับผู้ชมชัดๆเห็นไหมครับ
อ่าครับ ครับ
นี่ไอ้สีข้างบนเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นสีที่แบบว่าเขาเรียกว่าสะท้อนแสงแต่ตรงท้องเนี่ยถ้าผมมองไม่ผิดมันจะเป็นเรืองแสง
ครับ ใช่ครับลูมินัสครับ
ลูมินัส
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะตัวนี้นี่ถ้าเกิดว่าใช้ไฟส่อง
ลูมินัส
มันก็จะเรืองอมแสงเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ลูมินัสอย่างดีเลยครับ
นะครับ นี่ฮะ
ครับ
โอ้โห
ลูมินัสอย่างดีแล้วก็ตัวนี้ตัวบนเหยื่อนะครับนั่นแหละจะมีสองสีถ้าสมมุติเรามองจากฝั่งนี้
ครับ อ๋อนี่
อ่าครับครับ
อ๋อนี่ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะอันนี้มองอย่างนี้เป็นสีส้มแต่ถ้ามองด้านนี้
ครับ
เห็นไหมครับมันจะเป็นอีกสีหนึ่ง
ครับ
นี่นะฮะไม่ใช่
ใช่ครับ
เล่นเลยนะ
ครับผมครับ
ก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเก็บรายละเอียด
อ่าครับผม
อีกส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้นี่เข้าใจว่าไอ้ตรงด้านท้ายตรงที่มองไปอย่างเนี้ยด้านเนี้ยมันก็จะสะท้อนแสงเหมือนกัน
อ่าใช่ครับใช่ครับยังมีสองสีอยู่ในตัวเดียวกัน
ครับผมแล้วตอนนี้นะครับที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยก็
ครับ ครับ
มีอยู่หลายรูปทรงเลย
ใช่ครับ
นะครับมีเป็นทั้งทรงแบบ speed นะครับและก็ทรงทั้งแบบ
ใช่
slow
ครับ
แล้วก็มีแบบกึ่ง slow ด้วย มีสไตล์
ครับ
casting ด้วยนะครับทำเป็นเหยื่อตัวเล็กๆมาเพื่อให้เราแบบว่า casting
อ่า
ปลาใกล้ๆข้างๆเกาะได้
ครับใช่ครับอย่างเช่นโซนนี้
ครับเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละทรงดีกว่าไหม
เออ ครับได้ครับได้ครับนะ
ไล่กันทีละทรงเลยอันนี้แกะแล้วเนี่ยทรงเนี่ย
ครับ ครับผมครับ
ที่เราแกะดูกันเนี่ยตัวเล็กเนี่ย
ครับ
ทรงนี้ก็จะมีชื่อว่านี่นะฮะ
ครับ
นีโออะไรเนี่ย
นีโอคันคันทัสครับ
นีโอนะครับแคท
ครับ
เนี่ยนีโอคาทาน
คันคันทัส
เรียกยากนิดนึงนะ <laughs> นะครับนี่แหละฮะเอาเป็นว่านะฮะนีโอแล้วก็คาทาน
<laughs> ครับ คันทัสเออครับ
นะครับ
ครับ
ชาเมลอนด้วยนี่นะฮะ
ใช่ครับ ครับ
มีขนาดนะฮะขนาดก็จะมีขนาดเล็กๆเลยที่สกายแกะมาเมื่อกี้มัน20 กรัมตัวนี้
ใช่ ใช่ยี่สิบกรัมครับ
20 กรัมแล้วก็มีใหญ่ๆจนถึง150 กรัมก็มีนะฮะขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับ 150 กรัมครับ ครับ
เรียกว่าครอบคลุม
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นทรงแบบเป็นทรงสไตล์ในสไตล์ speed
ครับ
นะฮะออกเป็นสไตล์
ใช่
speed นะฮะ
ครับ
ก็น่าใช้อยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมต้องเอาไปลอง
ครับ
นะครับนี่ทรงหนึ่งละ
ครับ
ทรงต่อไปอันนี้ speed แน่ๆนะครับ
ครับ
ทรงนี้นี่
ครับ
แม่ทรงนี้นี่เหมือนปลาเหมือนกันนะ
ใช่แกะ
Pro Fighter
ใช่ แกะดูได้เลยครับ
Pro Fighter
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นเหยื่อทรงสวยเลย
ครับ
นะครับ ทรงเหมือนปลาอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
<laughs> นี่นะครับเราแกะดูกันเลยนะครับรุ่นนี้
ครับ
สำหรับ Pro Fighter ตัวนี้
ครับ
นี่นะฮะเห็นไหมครับด้านหนึ่งก็จะเป็นการทำสี
ครับ
นะครับแล้วก็การเล่นลายด้วยฟลอยด์ข้างในเห็นไหมฮะ
ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมครับ ตัวนี้
เป็นลูมินัสครับ
Luminous อีกแล้วนะครับ
เออครับทุกตัวข้างหลังจะเป็นลูมินัส
แล้ว ไอ้เจ้าจุดตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะไอ้ที่ดำๆดำๆตรงเนี้ยมันทำให้เวลาแบบ Luminous เปล่งออกมาเนี่ย ตรงกลางเนี่ยมันจะไม่เปล่งพอมองแล้วเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรที่เป็นแบบเป็นจุดตายของเหยื่อ นะครับเป็นจุดตายไอ้เรื่องนี้ไว้ผมจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังอีกทีนึง นะครับแต่วันนี้นี่อธิบายคร่าวๆก่อนเลยเนี่ยผมชอบมากเลยครับที่มีอย่างนี้นะฮะ
ครับ
หน้าตาใช้ทรงนี้ speed แล้ว
ครับ
นะครับ มาว่ากันที่ตัวต่อไป
ครับตัวนี้ไหมครับ
ตัวนี้เลยใกล้ๆเลยตัวนี้ออกเป็นทรงแบบ
ครับผม
slow เลยนะฮะ
อ่าครับตัวนี้
ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า E-Band
E band ครับ
E-Band นะฮะ นี่เลยนะครับเห็นไหมครับ น่าใช้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวลองดูครับมันเป็นยังไงรูปทรงจริงๆมัน
ครับ ครับ ตัวนี้จะเป็น
นี่นะฮะเห็นไหมครับเหยื่อสไตล์ slow jig เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับสองด้านมันจะไม่เท่ากัน เพื่อให้เวลาที่เหยื่อลงเนี่ยด้านที่มีน้ำหนักมากกว่าเนี่ยมันจะทำให้เหยื่อล่อนลงอย่างนี้ครับ
ครับ
นะฮะเนี่ยเหยื่อจะล่อนลงอย่างนี้ นะครับแล้วก็ อันนี้สองด้านนี่ด้านหนึ่งนี่เป็นฟลอยนะ
ใช่ครับ
ฟลอยสองด้านอีกด้านหนึ่งก็เล่นสีให้มันเป็นลายขวาง
เป็นสีใช่ครับเช่นอย่างเช่นลูมินัสครับ
ครับ luminous ก็มีเห็นไหมครับนี่ตัวนี้เป็น
ครับ
luminous ก็มีนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ
ครับ
อ๋อนะฮะ
ในด้านหนึ่งก็เป็นฟอยล์ครับ
อ๋อเป็นฟลอยครับผมตัวนี้ก็เป็นเหยื่อ
ครับ
slow ที่ ก็น่าใช้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
slow แบบสไตล์แบบเคาะก็ได้เคาะหน้าดินก็ได้ครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูทรงต่อไปกัน
ครับ
เราได้3ทรงแล้ว
ครับ K5 ไหมครับนะครับ
K5 นี่เลยนี่เลยเดี๋ยวให้ดูตัวใหญ่ๆก่อนนี่นะ
ใช่ ครับ
K5
แกะออกมาให้
K5 นะฮะนี่นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นเหยื่อเป็นทรง slow เหมือนกัน
ครับ
นะครับนี่เลยนี่นะครับสกายแกะมาแล้ว
ครับ
นี่นะครับ การเล่นฟอยล์ของเหยื่อตัวนี้รุ่นนี้นะมีหลายแบบเหมือนกันแต่ที่อยู่ในมือผมแบบเนี้ยลายแบบเนี้ย
ครับ
เขาเรียกว่าฟลอยล์แบบลายแบบลาวา เนี่ยเห็นไหมครับ ลาวานี่คือมันเหมือนกันเป็นลายที่เลื้อยไปเลื้อยมาเหมือนการไหลของลาวาหรือเปล่านะ
เออครับ <laughs> ครับผม
น่าจะใช่นะ <laughs> ก็จินตนาการกันไปท่านผู้ชม
<laughs> ครับครับครับผม
ครับก็เป็นเหยื่อทรง
ครับ
slow ตัวนี้น่าจะเป็น
ใช่
slow แท้ๆเลยด้วยซ้ำไป
ใช่ครับน่าจะ
นะครับ
slow แบบใช่ไหมครับ
slow แบบเนี้ยเนี่ยแหละครับเวลาน้ำตายๆหน่อยนะครับเหยื่อทรงพวกนี้จะใช้งานได้ผลดี
ครับ ใช่ครับ
นะครับเป็นการแบบ slow แบบค่อยๆแบบ jerk นะฮะมันจะไม่ปลิวตามน้ำมาก
อืม
นะครับก็น่าใช้อยู่เหมือนกัน
ครับ
เอาละครับตัวต่อไปตัวนี้เลย
ครับผม
นี่เลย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 นี่ครับ
อ่าครับ ใช่ครับ
อ่านผิดไหมเนี่ยไคโดเนี่ย
ไคโดครับใช่ครับ
ไคโดนะฮะไคโดนี่นะฮะ
ไคโดครับ
ไคโดตัวนี้
แกะออกมาให้อ่า
อ่ะแกะมาดูเลย
ครับ
สกายแกะตัวใหญ่ผมจะแกะตัวเล็ก
ครับ นี่ครับ
<laughs> นี่เลยนะฮะโอไคโดนี่ตัวนี้จะเป็นทรงแบบ
ไคโด
บิดบิดนิดนึงนะฮะ เป็นเหยื่อทรง speed
ครับ
ที่เหมาะกับงาน casting นะครับผมจะบอกให้เลยนะครับว่าเหยื่อที่มีทรงบิดบิดอย่างเงี้ย นะครับ ที่บอกว่าเหมาะกับงาน casting เนี่ยเพราะว่าเวลาเรา
ครับ
casting แล้วเนี่ยเหยื่อเนี่ยมันจะพลิ้วนะครับมันจะพลิ้วมันไม่ได้บิดอย่างนี้นะมันจะแบบ พลิกบิดไปบิดมาอย่างนี้แต่ไม่ได้ควง
ครับอ๋อครับ
นะฮะมันจะเหมาะกับงาน casting ที่จะล่อนๆหน่อย
ครับ
สาเหตุที่เหมาะกับงาน casting ด้วยอย่างก็คือมันมีเหยื่อตัวจิ๋วนี่เห็นไหม
ตัวนี้ฮะ
เนี่ย8 กรัมนะฮะ
8 กรัมตัวนี้
เนี่ย8 กรัม
ครับอีกรุ่นหนึ่งครับ ตัวนี้รุ่น
ตัวนี้อีกรุ่นหนึ่งแล้วเป็นรุ่นซุปเปอร์แล้ว
ครับซุปเปอร์ครับ <laughs> ตะกี้ไคโดจะ
เอาเมื่อกี้ไคโดเมื่อกี้พูดผิดไปนิดนึง
ใช่ ครับตัวเล็กสุดก็
ตัวเล็กสุดของไคโดอยู่นี่ครับ 20 กรัมนี่นะฮะเนี่ยนะฮะพูดผิดไปนะครับเมื่อกี้
20 กรัม อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็เอาไว้ casting ได้อีกทรงหนึ่งที่
ครับ
casting ได้เช่นกันก็คือ ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ครับซุปเปอร์อาซาริครับ
นะครับอาซาริซุปเปอร์นะครับ
ครับ ครับนะตัวนี้
8 กรัมเองตัวนี้
ครับ8 กรัมเออ
สกายแกะมาดูหน่อย
ครับ
จิ๋วมากเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
พกลงเรือไว้นะครับเจอพวกสีขนพวกอะไรพวกนี้นะไม่ผิดหวังเลยครับเนี่ยเหยื่อทรงพวกนี้ นี่นะฮะเห็นไหมครับจิ๋วมาก นะครับ และตัวเหยื่อเนี่ยเขาจะมี
องศา
องศาการบิดของเขานะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเหยื่อพวกทรงพวกนี้นะครับเหมาะสำหรับงาน casting มาก
ครับ
ตอนนี้ที่เห็นที่เหมาะน่าจะไป casting ก็จะเป็น2ทรงนี้เลยนะครับก็คือไคโดกับซูเปอร์
ครับ
นะสองทรงนี้ถือว่าน่าที่จะไป
ครับเออ
casting ได้ด้วยแต่
ครับอืม
jig หน้าดินก็ได้นะท่านผู้ชม jigging เนี่ยเป็น vertical jig ธรรมดาเนี่ยได้เลยอยู่แล้วนะครับ ก็ดัดแปลงกันไปนะครับบ้านเราเนี่ยมันปลามันหลากหลายสกายแล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยเราถึงมันจะเป็นรูปแบบนี้มาเนี่ยแต่เราสามารถที่จะดัดแปลงใช้
ครับ
ในวิธีการในเหตุการณ์เฉพาะหน้าตรงนั้นได้ด้วย
ครับ
เอาละครับตัวต่อไปตัวนี้ก็เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า
ครับ
นี่สกาย
ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ
ไทซ่า
ไทซ่า ครับ ไทซ่า
ตัวนี้เป็นทรง slow เลยเห็นเลยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ตัวนี้ครับ
แกะดูกันหน่อยนะครับ
ครับ
แล้วเหยื่อทุกทรงของสกายก็จะเป็นมีไอ้ luminous ทุกตัว
มีครับมีทุกทรงจะมีลูมินัส ข้างในครับ
ทุกทรงจะมี luminous นะครับ
อืมครับ เพราะว่าบ้านเราใช่ไหมครับเมืองไทยจะค่อนข้างนิยมลูมินัสเป็นหลัก
ครับ ใช่เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะว่า
ที่เรา อืม
luminous มันเหมาะยังไงนี่ไงฮะ เห็นไหมครับไทซ่าเห็นไหมครับนี่นะฮะ เอกลักษณ์ของเหยื่อ slow ก็คือจะด้านหนึ่งจะต้องหนักกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะอันนี้หนักหนักมากๆเลยคงจะลงอย่างเงี้ยนะแต่ว่าด้านนี้ลงแต่ว่า action จะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกัน
ครับ
นะครับตัวนี้ก็น่าจะ
ครับ
ลงเร็วด้วยซ้ำไปแล้วด้านหนึ่ง
ครับ
นอกจากจะถ่วงน้ำหนักไว้ด้านแบนด้านหนึ่งแล้วเนี่ยเขายังถ่วงน้ำหนักไว้ด้านนี้อีกด้วยนะเห็นไหมดูดีๆนะฮะ
ครับ
เห็นไหมครับด้านล่างจะหนักกว่าด้านบนเวลาลงมันก็เลยอาจจะแบบ
อืม
ล่อนในลักษณะที่แบบว่าหัวด้านนี้ลงมากกว่า
ครับอืมครับ
นะครับก็เป็นเหยื่อสไตล์ slow อีกแบบที่น่าใช้เหมือนกันนะครับทรงนี้ น่าสนใจมากครับท่านผู้ชม นะฮะ
ครับ
เอาละครับทีนี้ก็มาถึง
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายของเขา
ครับ
นี่เลย
ครับตัวนี้ครับ
แฟรงกี้
ใช่ครับ แฟรงกี้ครับ
<laughs> แฟรงกี้แฟรงกี้นี่แฟรงกี้สกายลองเรียกว่าแกะดูสักตัวนึงครับ
ครับ ครับตัวลูมินัสจะได้ชัดเจนครับ
นะครับ แฟรงกี้ เพิ่งสังเกตนะครับว่ารุ่นนี้นี่มีตัวเบ็ดแถมมาด้วยเลย
ใช่มีตัวเบ็ดแล้วก็พร้อม
ครับ mini squid
ใช่พร้อมปลาหมึก
<laughs> ครับเป็นมินิแบบคล้ายๆเป็น skirt ตัวเล็กๆติดมาด้วย
<laughs> ครับ ใช่ครับ
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหยื่อทรง slow นะฮะ ตัวนี้ถ้าเล็กๆนี่ผมว่าตัวนี้ก็น่าจะ casting เหมาะเหมือนกันนะตัวนี้สีขนน่าจะสนใจเหมือนกันนะครับเพราะมีการพ่วงท้ายด้วยเนี่ยครับหัวหมึกอย่างเงี้ยนะครับหัวเจ็ตนะครับ นี่นะมาพร้อมเบ็ด2ตัวอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับตำแหน่งของการใส่ตัวเบ็ดเนี่ยเห็นไหม เนื่องจากเป็นเหยื่อทรง slow นี่ก็อาจจะทำให้เบ็ด การออกแบบเนี่ยทำให้ตัวเบ็ดเนี่ยดิ้นได้เวลาลงไปแล้วอาจจะดิ้นขึ้นมานะครับเพื่อบางทีปลามันงับข้างนี้นะฮะตัวนี้อาจจะไม่ต้องใช้เบ็ดเยอะเลย
อืมครับ
ใช้เบ็ดแค่ที่มีเท่านี้ก็พอแล้ว
อ๋อครับ
นะครับรูปทรงแปลกๆอย่างเงี้ยผมว่าน่าลองนะ
ครับเออ
<laughs> นะครับ
ลงน้ำได้เร็วไหมครับนะ
ตัวนี้ก็จะน่าจะล่อนลงนะน่าจะล่อนลงทางขวาอย่างนี้จะเป็นทาง
ร่อนร่อน ครับ
slow มากกว่าแต่ ก็น่าจะลงเร็วอยู่เหมือนกันแหละครับเพราะว่ารูปทรงมันไม่ได้อ้วนมากนะฮะ
ครับ อืม ครับ
นะครับ เอาละครับทีนี้ก็จะมาพูดเราพูดถึงทรงเหยื่อกันหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
วันนี้ก็จะ
น้าหลังคิดว่าเหยื่อจิกทั้งหมดโดยประสบการณ์น้าหลังที่ลงทะเลบ่อยๆอย่างนี้
<laughs> ครับ ครับ
เหยื่อจิกที่บริษัทวีเกียรตินำเข้ามานี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็น่าใช้ทุกทรงครับเพราะว่าผมคงต้องเอาไป
ครับ
test ด้วย
อ่าใช่ครับ
นะครับทุกทรงเรื่อง test เนี่ยเดี๋ยวขอตามมาแต่วันนี้ก็จะฝาก
ใช่
trick นะครับเล็กๆน้อยๆไปให้ท่านผู้ชมไว้นิดนึงนะครับในการเลือกสีเหยื่อ jig กันแล้วกัน นะครับฝากกันไว้นิดนึงเพราะว่าตรงเนี้ยผมโดนถามบ่อยมากสกาย
ครับ
นะครับวันนี้ก็ฝากทิ้งว่าเรารีวิวเหยื่อ jig แล้วก็ทิ้งท้ายไว้นิดนึงก่อน
ครับ
นะครับวิธีการเลือกเหยื่อในสไตล์ของผม นะครับในวันที่ฟ้าปิดช่วงเช้าเนี่ย
ครับ
ก่อนที่ฟ้าจะเปิดเนี่ยท้องฟ้าจะยังเป็นอมสีทองอยู่
ครับ
นะฮะผมลักษณะแบบนั้นเนี่ยผมจะเลือกเหยื่อที่มีสีทองปนอยู่ เนี่ยนะฮะเหยื่อที่มีสีทองปนอยู่ นะครับ
อืม
เหตุผล
ครับ
ก็ หลักการจะคล้ายๆกับสปูนนะฮะ
อ๋อ
นะครับน้ำขุ่นเหมือนกันก็จะเลือกสีทองทองแบบนี้
ครับ
นะฮะสีออกทองไว้ก่อนให้มีทองทั้งตัวยิ่งดีเลย
คือจะปลาจะได้มองเห็นได้ง่ายอืมครับผมเออ
มองเห็นได้ง่ายกว่า นะครับมองเห็นได้ง่ายกว่า
ครับผม
ครับแล้วก็พอช่วงเช้าเปิดสางมาแล้วเนี่ย
ครับ
ท้องฟ้าช่วงเช้าเลยเนี่ยผมก็จะเลือกสีที่มันแบบสว่างขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อืม
นะครับสว่างขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็คือสีชมพู
อ่าครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะชมพูเนี่ยแหละฮะชมพูหรือเขียวตองแบบนี้
ครับ
นะครับ เนี่ยผมจะเลือกสีแบบนี้
อ่า
ฟ้าแดดช่วงเช้าเนี่ยจะไม่แรงเหมือนช่วงบ่าย
ครับ
คือแดดมันเพิ่งจะเริ่มออกแล้วเพิ่งจะเริ่มแรงแล้วมันจะไปจัดเอาตอนเที่ยง นะฮะผมก็จะใช้ด้วยความรู้สึกส่วนตัวของผมนะบอกก่อนจะใช้สีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอช่วงบ่ายเนี่ย
อ๋อ ครับอืม
ถ้าน้ำยังใสอยู่เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีฟ้า
ครับ
จะชอบใช้สีฟ้าหรือยังใช้สีชมพูได้ด้วย
อืม
นะฮะ แล้วพอเป็นช่วงที่วันไหนเกิด ฝนตก
ครับ
ฟ้าครึ้ม
ฟ้าครึ้มมืดฟ้าปิดอืม
ฟ้าครึ้มเนี่ยอากาศข้างล่างเนี่ยฟ้ามันปิดขมุกขมัวด้วย
ครับ
ปลาอาจจะมองเห็นได้ยากผมก็จะเลือกใช้
ครับ ลูมินัส
luminous ก็คือสีแบบนี้
อืม ครับก็แสดงว่าส่วนใหญ่คนที่ตกปลาตอนคืนก็จะเลือกใช้
นะครับ จะเลือกใช้ luminous ด้วย
ลูมินัสเออครับผม
ครับเพราะว่า luminous นี่มันตอนกลางคืนนี่มันก็จะ
สว่าง
สว่างเรืองแสงเราเอาไฟมาส่องตอนคืนนะส่องช่วยหน่อยแต่ถ้ากลางวันนี่ไม่ต้อง
ครับ อ๋อครับผม
กลางวันเราก็ใช้แบบนี้เลยแต่ตอนลงไปเนี่ยเขาแบบปลานี่จะค่อนข้างเห็นได้ตัวนี้ได้ง่ายเหมือนกัน
อืมอืมอืมครับ
นะครับ luminous เนี่ยใช้ได้กลางคืนด้วยเอาละครับทีนี้ก็จะอีกสีหนึ่งที่ใช้กลางคืนบ่อยๆเลยสำหรับผมก็จะเป็นสีสไตล์สีออกเงินเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะสีเงินนะฮะ
ครับ
สีวาวๆอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะปลาสากนี่เห็นไม่ได้เลย ปลาสากเห็นนี่ซอยก่อนเลย
ครับครับ
<laughs> สังเกตได้นะครับจาก ตกปลากลางคืนเนี่ย
อืม ครับ
เวลา jigging เนี่ยผมก็จะใส่ลวด คืบหนึ่งบางครั้งอะปลามาฉวยไอ้ลูกหมุนน่ะ
เออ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 
สกายลูกหมุนมันเป็นสีเงินบางทีอะ
ครับอ๋อ
บางทีไม่เงินหรอกออกดำแต่มันมีสะท้อนมันจะเงาอะ
ครับ
มันดันมาฉวยตรงลูกหมุนก็ไปอีก
อ๋อ <laughs> ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนคืนก็ควรจะต้องใช้สีวาวๆหรือไม่ก็เป็น luminous
ลูมินัสใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าครับ
น้าหลังผมอยากจะบอกน้าหลังว่าลูมินัสของอาซารินี้นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ค่อนข้างจะดีมากครับ
เหรอครับ
อ่าครับผมซึ่งถ้าเจอที่เราส่องไฟนะครับจะทน
ครับ ทนกว่า
ทนกว่าปกติครับ
อ๋อเขาเรียกว่ามันอมแสงได้นาน
ใช่ครับได้นานกว่าครับ
ได้นานกว่าทั่วๆไปอันนี้ต้องทดลองกัน
ต้อง ใช่ครับ ทดลองดูครับแล้วก็ค่อนข้างจะสว่างด้วยครับ
ต้องเทสกัน อ๋อโอ้โหตัวนี้นี่เป็นอะไรที่น่าใช้เลยสุดๆเลย
อ่า ครับ ใช่ใช่ครับ ที่สำคัญด้วยที่สำคัญด้วยนะหลังที่ทั้งหมดนี้
นะครับ ครับ
สำคัญคุณภาพโอเค
ครับ
ราคาก็
รา
นี้แหละ
คาผมขอเจาะราคามาสัก 2ไซส์ก่อนสกาย
<laughs> ครับผม ครับครับ
60 กรัมกี่บาท
60กรัมนะครับประมาณอยู่ที่ราคาหน้าร้านที่ขายอยู่น่าจะอยู่ที่110บาทครับ
110 บาทท่านผู้ชมถูกมากนะครับ 110 บาทนะครับ
เหรอ ครับ 110 บาท
แล้ว 40 กรัมล่ะครับ
40กรัมอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่100บาทครับ
100 บาทโอ
ใช่ครับหน้าร้านที่ขายอ้ยู่ 100บาทครับ
นะครับ อย่างนี้นะฮะไซส์อื่นก็คือจะบวกลบกันไม่เกิน10 บาท 20 บาทนะฮะก็ไล่กันไปโอ้โหนี่นะครับเหยื่อดีๆแล้วมีคุณภาพแบบอาซาริในราคาขนาดนี้
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ นี่ครับ ครับ
นะครับผมเชื่อว่านะครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆคนเนี่ยไม่ควรพลาดเลย
ครับ
ด้วยประการทั้งปวงครับ
ใช่
นะครับตรงนี้นะครับขอยืนยันได้เลย นะครับแล้ววันนี้นะฮะวันนี้ก็
อันนี้คือนโยบายของบริษัทวีเกียรติอยู่แล้วครับคือ
<laughs> ขอให้ได้ถูกด้วยก่อน
ใช่ขอให้ได้รักสินค้าคุณภาพดีราคาไม่แพงตัวนี้คือหัวใจหลักของบริษัทวีเกียรติครับ
อ๋อ โอเคเลยครับครับแล้ววันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณสกายนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณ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 
แหมที่ให้โอกาสผมมา
ครับ
รีวิวนะครับเหยื่อจิ๊ก
ครับ
ครับในแบรนด์อาซาริ
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกแล้วครับเดี๋ยวก็ต้องไป test ด้วย
อืม
นะครับวันนี้เราก็ พอหอมปากหอมคอนะท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราก็คอยดูผลงานกันแล้วกันต่อไป
ครับครับนั่นแหละครับ
นะครับ สำหรับวันนี้ก็ก่อนที่จะลากันไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางบริษัทวีเกียรตินะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนฮุกอิดมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะเข้าไปชมกันในเพจนะครับ แฟนเพจของฮุกอิดนะครับ แล้วอย่าลืมไปกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมก่อนใครเวลาเราอัปโหลดหนังลงไปนะครับ แล้ว วันนี้ก็ ต้องกล่าวคำอำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีก่อนนะครับไปก่อนครับ
สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับ